สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การนำเสนอผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่องการจัดการเรียนรู้บูรณาการรูปแบบ TPACK CLIL PBL และ CBL ของดิฉัน นางสาวณัฐนิชาเครื่องวิชา ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนสุรวิทยาคาร จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
Say good morning to teacher.
Good morning, student. Today we will learn about statistics and we will be statistician. Are you ready? Yes. Let's start. Yes. วันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องของสถิติ หรือภาษาอังกฤษอ่านว่า statistics นะคะถ้าพูดถึงสถิติเราจะนึกถึงอะไรถ้าเป็นเด็กหญิงแสงรุ้งถ้านึกถึงคำว่าสถิติเรานึกถึงอะไรคะ
การติดเชื้อโควิด-19 ค่ะ
ก็คือพูดถึงในเรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ใช่ไหมคะที่ตอนนี้ก็ยังระบาดอยู่นะคะมีใครคะที่คิดได้อีกมีอะไรอีกไหมติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักเดี๋ยวเราก็จะมาเรียนในเรื่องของสถิติเนาะเราก็จะมาดูกันว่าสถิติคืออะไรพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยก่อนอื่นเรามารู้จักกับความหมายของสถิตินะคะ สถิติแบ่งออกเป็น2ความหมายเห็นไหมเอ่ยก็คือสถิติที่หมายถึงตัวเลขที่แทนจำนวนหรือข้อเท็จจริงที่เราจะศึกษานะคะประเภทของข้อมูลทางสถิติจะแบ่งออกเป็น2ประเภท ก็คือข้อมูลที่เป็นปฐมภูมิภาษาอังกฤษอ่านว่า primary data นะคะเก่งมากค่ะต่อมาอันที่2ก็จะเป็นข้อมูลแบบทุติยภูมินะคะภาษาอังกฤษอ่านว่า secondary data นะคะเดี๋ยวคุณจะลองให้พวกเรายกตัวอย่างดูซิว่าถ้าพูดถึงข้อมูลเชิงปริมาณมีใครจะยกตัวอย่างให้คุณได้บ้างคะนึกถึงอะไรข้อมูลเชิงปริมาณกินกมลเราจะนึกถึงอะไรคะจำนวนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/4ค่ะโอเคสุดยอดมากเลยค่ะปรบมือให้กินกมลเลยค่ะเยี่ยมมากเลยมาต่อกันเลยนะคะที่คำศัพท์ทางสถิตินะคะตัวแรกเลยสถิติภาษาอังกฤษอ่านว่า statistics นะคะต่อมาข้อมูลปฐมภูมิภาษาอังกฤษอ่านว่า primary data ข้อมูลทุติยภูมิต่อมาก็จะเป็นข้อมูลเชิงปริมาณภาษาอังกฤษอ่านว่า แล้วข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะภาษาอังกฤษอ่านว่าและสุดท้ายข้อมูลที่เป็นตัวเลข numerical data นะคะโอเคสุดยอดมากเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อยแล้ว Are you ready? Yes. Let's go. โอเค start แล้วนะคะคำถามแรกดูดีๆดูคำถามดีๆ statistics สถิติสถิติต้องมีสติด้วยนะภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรเอ่ย quantitative data คืออะไรคะ Quantitative ภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรเอ่ยนะคะวันนี้เราจะมาเป็นนักสถิติกันนะคะ อันดับแรกเลยอ่ะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา ลองสแกน QR code บนหน้าจอตัวนี้สิคะแต่ละกลุ่มลองช่วยกันสังเกตด้วยนะคะว่าในแบบสอบถามเนี่ยมันมีข้อมูลอะไรบ้าง ที่เราต้องทำการเก็บรวบรวมข้อมูล สังเกตไปเลยว่าตั้งแต่ข้อแรกเนี่ยครูฝ้ายมีข้อความอะไรบ้าง เนื้อหาอะไรบ้าง ลองดูซิ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ define เราก็จะตั้งคำถามนะคะว่าเราอยากจะสำรวจเรื่องอะไรสนใจเรื่องอะไรนะคะแต่ละกลุ่มคิดไว้หรือยังคะ คิดไว้แล้วต่อมาขั้นตอนที่สองก็คือ plan นะคะก็คือกำหนดแหล่งเรียนรู้นี่คือเราก็จะเลือกกลุ่มตัวอย่างใช่ไหมคะขออนุญาตกำหนดเป็นแหล่งเรียนรู้ก็คือในเป็นนักเรียนโรงเรียนสุราวิทยาคารนะคะแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึง6เลยนะคะ แล้วก็เราจะทำการสร้างเครื่องมือโดยใช้ Google Form ก็คือที่ครูให้พวกเราลองสแกน QR code เข้าไปทำนั่นแหละได้สังเกตกันไหมเอ่ย เราก็จะมาเริ่มขั้นตอนการสร้างแบบสอบถามจาก Google Form นะคะครูอยากทราบว่ากลุ่มของแสงรุ้งเนี่ยจะทำการสำรวจเรื่องอะไรคะกลุ่มของแสงรุ้ง
กีฬาค่ะ
กีฬาที่ชื่นชอบใช่ไหมคะต้องขยายความอีกเป็นกีฬาที่ นักเรียนโรงเรียนสุรวิทยาคารชื่นชอบกลุ่มต่างๆได้ยังคะได้แล้วทีนี้มาเริ่มกันเลยนะคะขั้นตอนที่หนึ่งเข้าไปใน Google พิมพ์เข้าไปหน้าจอ Google เห็นจุดไม่ใช่จุด9จุดเด็กเห็นจุด9จุดไหมคะ มันจะมีจุด9จุดตรงหัวแล้วกดคลิกเข้าไปเราเห็นตรงสีม่วงตรงคำว่าฟอร์มกดเข้าไปเลย
Good afternoon, everybody. Today we present about favorite animals of Surat Vittayarkhan School.
จะนำเสนอเรื่องสัตว์ที่ชื่นชอบของนักเรียนโรงเรียนสุราวิทยาคาร
จากการที่เราไปทำการสำรวจข้อมูลเก็บรวบรวมข้อมูลในเรื่องของแนวภาพยนตร์ที่ชื่นชอบใช่ไหมคะของนักเรียนโรงเรียนสุรวิทยาคารนะครูถามว่าจากการเก็บข้อมูลมาเนี่ยมีอุปสรรคอะไรบ้างไหมเรามีเจออุปสรรคอะไรบ้างไหมคะมีไหมขอสักตัวอย่างหนึ่ง มีไหมเอ่ย มีใครเจอปัญหาแบบนี้ไหมคะ มีบ้างค่ะแล้วกลุ่มนี้แก้ปัญหายังไงพอเจอปัญหาแบบนี้เราแก้ปัญหายังไงคะ มีแนวทางไหมเราแก้ไขยังไงพอเราเจอสถานการณ์แบบนี้แล้ว ดีมากเลยคนนี้ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะเยี่ยมเลยจากกิจกรรมที่ครูให้พวกเราเนี่ยไป เก็บแบบสำรวจไปเก็บข้อมูลต่างๆในสิ่งที่พวกเราสนใจศึกษาเนี่ยเป็นไงคะสนุกไหมคะ สนุกมากได้อะไรจากกิจกรรมนี้บ้างคะ ได้อ่ะหนึ่งพวกเราได้ทำงานร่วมกันไหมช่วยเหลือกันในกลุ่มไหมคะ ช่วยเหลือกันสอง กล้าแสดงออกกล้าพูดกล้าแสดงออกในสิ่งที่เราอยากจะรู้ใช่ไหมคะในการเก็บรวบรวมข้อมูลเนาะที่เราไปให้พี่ๆเขาสแกน QR code ตอบแบบสอบถามให้เราหน่อยพี่ๆเพื่อนๆต่างๆ ก็คือพวกเราได้พบเจอปัญหาแล้วก็เรียนรู้ที่จะแก้ปัญหาด้วยตนเองเนาะถือว่าพวกเรายอดเยี่ยมมากเลยอ่ะปรบมือให้ตัวเองอีกครั้งหนึ่ง สำหรับกิจกรรมที่ครูให้พวกเราทำไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นกิจกรรมของนักอะไรคะ นักสถิติได้เรียนรู้ต่างๆที่เกี่ยวกับนักสถิติที่เขาทำกันนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพวกเราในอนาคตนะคะ โอเค see you again next time.
จากการจัดการเรียนการสอนบูรณาการตามรูปแบบ TPACK CLIL PBL และ CBL ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดความสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ